MGI All Star ค่ะรายละเอียดมันยังไง
ก็ All Star ตอนนี้ก็กำลังสนุกนะฮะเป็นความคึกของพวกเรานะฮะที่แบบอยู่ๆแล้วมันเบื่อหลังจากทำอะไรเสร็จแล้วแบบรู้สึกเซ็งมาก นะฮะเราก็เลยคิดว่าเอ้ย <coughs> ธรรมดาเราจะทำ All Star ครบ15 ปีใช่ไหมฮะแต่ปีนี้ปีที่14นะฮะกำลังจะขึ้นปีที่15เราก็ทำก่อนเลย1ปี ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า นางงามทุกเวทีที่เคยประกวดมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Universe ไม่ว่าจะเป็น World International Supra Earth นะฮะ Tourism Globe อะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ Minor Major จนเวทีไม่ใหญ่มาก นะครับที่เคยประกวดระดับอินเตอร์มาแล้วสามารถมาลงได้หมด นะฮะขอแก้นิดนึงว่าแม้กระทั่งผู้เคยชนะแล้ว ระดับได้มงใหญ่ของการไปประกวดอินเตอร์แล้วอยากมาลงก็ให้นะครับ เพราะว่ามีคนติดต่อมาหลังบ้านบังเอิญว่าเขาชนะมงใหญ่มาแล้วเขาบอกเขาอยากจะมาลงอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเอาถ้างั้นเราต้องเปลี่ยนกฎอีกนิดนึงคือ ทุกคน ขอให้มีประสบการณ์ได้ตำแหน่งเท่าไหร่ช่างมัน unplaced ก็ได้ตกรอบแรกก็ได้หรือได้มงวันนั้นกลับมายกตัวอย่างอ่ะสมมุติเชอเอมอย่างเงี้ยเขาได้มง Globe แล้วก็อยากมาลง All Star ก็ลงได้ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เคลียร์ทุกคนกลับมาได้หมดนะฮะสามารถที่จะสมัครได้โดยตรง MGI All Star นะครับ @missgrandinternational.com ตอนนี้คนสมัครมาเยอะ นะฮะแต่เป็น transgender ประมาณครึ่งหนึ่งครับ คุณปะเปี๊ยะสมัครยังฮะ <coughs> ยังนะฮะ
แต่ละประเทศสมัครได้กี่คน
เราไม่จำกัดจำนวนคนแต่ละประเทศแต่เราจะพยายามจำกัดจำนวนคนทั้งหมดไม่เกิน 7-80 คน เราจะเน้นบุคคลเป็นหลักมันไม่เหมือน Grand ไม่เหมือน World ไม่เหมือน Universe อันนั้นก็คือ1คนต่อสายสะพายใช้คำว่าประเทศแต่อันนี้สมมุติว่าปวินสุดาลงมันก็จะเป็นสายสะพายปวินสุดา แล้วก็ โลโก้เป็นธงชาติไทยข้างบนเล็กๆ สมมุติว่าเนี่ยปอเปี๊ยะ ก็เป็นธงชาติไทย อย่างเงี้ยคือเราไม่ได้บอกว่าประเทศละคนหรือประเทศละ2คนเพราะบางประเทศตอนนี้ส่งมาเยอะมาก นะเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะฮะเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเรารับแค่คนเดียวมันก็ไม่ได้อีกเพราะคนนี้ก็ดังคนนี้ก็ดังคนนี้ก็อยากมาเลยถ้ายังอยู่ใน 7-80 แล้วคิดว่าดังจริงมาเลย เราไม่เน้นชื่อประเทศเพราะว่าบางประเทศ เขาอาจจะไม่ค่อยเคยมีประสบการณ์ international เท่าไหร่เช่นอิรักอิหร่านอะไรพวกนี้มันน้อยมากเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของคุณว่าคุณคิดว่าคุณสนุกกับมันไหมนะครับคุณกล้าพอไหมที่จะทำให้ชีวิตของคุณเกิดความสนุกมากขึ้นแล้วก็ มารับแสง นะฮะมารับโอกาส มา enjoy life ในประเทศไทยกันระหว่างวันที่ 25 มกราคม final วันที่ 13 กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์1วัน นะฮะแล้วที่สำคัญคือคนที่ได้ชนะเลิศจะได้ 100,000 เหรียญสหรัฐทันที นะฮะแล้วก็จะเป็นคนที่ automatic นะฮะไป EP 2 ได้ top 25 automatic ทันทีด้วย เดี๋ยวต้องบอกเข้าใจนี้นะครับว่าเราจะมีการเก็บตัวกัน คะแนนช่วงเก็บตัวทั้งหมด เราจะตัดเข้า 25 คน พอเข้า 25 คนปั๊บ จะ set zero คะแนนเป็น0ให้กรรมการรอบเวทีเป็นคนให้คะแนนจาก 25 เหลือ 10 เหลือ 5 แล้วก็ตัดสินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้กรรมการในการตัดสินนะฮะใช้กรรมการในการตัดสินผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะฮะในกองตัดสินเพียงแค่จากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัดเหลือ 25 ในการร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับพอพ้น 25 ปั๊บจะเซตเป็น0กรรมการข้างเวทีเป็นผู้ให้คะแนนจนจบ นะผู้ที่ได้มงกุฎ MGI All Star จะได้เงินสด 100,000 เหรียญสหรัฐ นะฮะดำรงตำแหน่งจนถึง EP 2 EP 2 ไม่จำเป็นต้องทุกปีอาจจะทุก 6 เดือนก็ได้ถ้าเราไหว นะ7 เดือนก็ได้อยากทำก็ทำ แต่ว่าคนที่ได้ชนะเนี่ย จะมีเขาเรียกว่า fast track ก็คือจะต้องกลับมาร่วมประกวด EP 2 โดยที่ไม่ต้องเก็บตัวขึ้นรอบ 25 คน automatic ทันที ให้กรรมการพิจารณาสู้ต่อไปถ้ายังคงเก็บมงกุฎชัยชนะไว้ได้เป็นครั้งที่ 2 ก็ได้อีก100,000 เหรียญ มากสุดได้แค่ 3 ครั้งต่อเนื่องถ้าได้ 3 ครั้งต่อเนื่องได้ 1 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วจบชีวิต เราไม่ต้องมาอีกแล้ว ไม่ต้องมาอีกแล้ว
ถ้าคนที่ได้อายุ
เกินจาก
ไม่เป็นไรครับ start up ได้ฮะ start up เท่าไหร่ก็นับต่อให้ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับมงแรกมงครั้งแรกถ้าสมมุติ39แล้ว40 41ถ้าคุณสามารถชนะ3ครั้งได้คุณได้1 ล้านเหรียญ
ส่วนใหญ่เราตัดสินที่อะไรครับพี่วัด performance speed หรือ
เราตัดสินตั้งแต่ bio เลยฮะ เราจะเป็นโจทย์ ก็ bio performance แล้วก็โจทย์ทุกวันเช่น โจทย์วันเข้ากอง นะฮะ look ของใครดีสุดก็คัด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 มาแล้วก็ไม่มีชุดประจำชาติ จะมี prelim นะฮะอยู่3ชุด ชุดแรกก็คือชุดว่ายน้ำชุดที่2ก็คือชุดราตรีชุดที่3ก็คือชุดค็อกเทลไม่แต่งหน้าใดผมตรงเท่านั้นห้ามแต่งหน้าใดๆทั้งสิ้น นะ
เก็บตัวที่ไหนครับพี่วัด
ฮะ
เก็บตัวที่ไหนครับ
ที่บ้านผมกรุงเทพ
หนึ่ง
ตอนนี้ standby ไว้กรุงเทพก่อนเพราะว่า
อ่า
เราไม่อยากเคลื่อนย้ายเยอะเพราะเราจะทำเหมือนรายการทีวีนิดๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ความคล่องตัวของทีมที่มันจะไม่เคลื่อนย้ายอะไรมากครับแต่ก็อาจจะไป ใกล้ๆบ้างอะไรบ้างแล้วแต่โจทย์ครับ ครับก็ฝากด้วยฝากด้วย
เปิดรับทุกเวทีใช่ไหมคะ
นะ อะไรนะ
ย้ำว่าเปิดรับทุกเวที
เปิดรับทุกเวทีในโลกใบนี้ไม่มีเงื่อนไข
ในไทยตอนนี้คนสมัครเยอะขนาดไหน
โอ้ยผมยังไม่เห็นคนไทยเอาจริงเอาจังเลยฮะ <coughs> มีแต่มีคนบอกมาว่า แอนโทเนียได้ครับยินดีฮะ ไม่เห็นแปลกเลยฮะแอนโทเนียก็ชนะ Supra มาแล้ว ก็มาได้ไม่มีปัญหาได้หมดครับเอาใครอีกฮะ
เพื่อนบ้านมาได้ไหมคะหลายคนอยากให้เจอ
ใครอ่ะ
พิชชี่นาโน
อ๋อได้ครับนาโนก็มาได้ มาได้ฮะก็ all star ไงถ้าคิดว่าเขายังมีความเป็น star เหลือก็มาได้เลย เราไม่ได้ว่ากันนะฮะเพราะว่าเราเปิดโล่งเราค่อยมาชำแหละกันทีหลัง นะฮะ
แล้วอย่างเรเชลล่ะคะที่โดน ประกาศคืนไป
อ๋อถ้าอยากมาก็มาสิฮะ คือผมมาเปิดให้มาหมดแหละเพียงแค่ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
เออ ถ้ากล้าก็มา
มาเถอะอยากมาก็มานะครับเราทำเพื่อความสนุกแล้วก็ทำเพื่อเป็น challenge ให้กับทุกๆคนว่าเขายังมีไฟเหลือหรือเปล่าอย่าลืมนะครับผู้ชนะครั้งแรกยังไม่หมดหน้าที่นอกจากดำรงตำแหน่งแล้วยังต้องมาขึ้นประกวดครั้งที่2โดยที่การันตีว่าเข้ารอบ25คน แล้วก็เซตเป็นศูนย์เพื่อให้กรรมการ เลือกที่จะผลักเข้า10เข้า5ถ้าเขาไปตุ๊บตอนไหนก็เรื่องของเขาก็ถือว่าจบซีซั่นเขา นะฮะเขาก็เอามงกุฎให้คนต่อไปแต่ถ้าเกิดเขามงซ้ำเขาก็ได้มงต่อได้เงินเพิ่ม ถ้าครบ3รอบจะได้1ล้านเหรียญแล้วก็ถือว่าไม่ต้องมาอีกแล้ว
วัดอัพเวทีมันจะแตกต่างจากแกรนจาก
อ๋อ
MU จาก
มันจะต่างจาก Grand ครับเพราะ Grand ผมเป็น entertainment สนุกแล้วเต้นแต่อันนี้ขอเป็นแบบ performance เยอะๆ performance เยอะๆแล้วก็ เน้นกรรมการก็คืออยากให้ผู้ชนะของแต่ละเวทีสำคัญสำคัญเป็นตัวแทนมาเป็นกรรมการ นะฮะมาเป็นกรรมการเราต้องเป็นกลางให้ได้เยอะที่สุด นะครับ
บอกว่าเวทีนี้จะมาแทนที่เวที
ไม่หรอกครับ MU ก็ยังคงเป็น MU เหมือนเดิมนะครับเป็นประเพณีของเขาแต่อันเนี้ยเรียกว่าเป็นเวทีใหม่ ที่ตอบโจทย์ของคนน่าเบื่อคือเบื่อไปหมดแล้วทุกอย่างก็ลองมาดูอันนี้ดูครับ
การันตีว่ามีคณะกรรมการแน่นอน
อ๋อมีครับ25คนแรกเนี่ยพวกเราเป็นคนตัดสินให้ ดูจากพฤติกรรมดูจากทุกอย่างที่เราให้โจทย์ แล้วก็หลังจากพอได้25คนแล้วที่เหลือเป็นกรรมการล้วนๆ นะฮะมีบริษัทตรวจสอบทางผลนะฮะเป็นการการันตีไม่ใช่ตัดสินกันเองครับ ฝากด้วยนะครับ
เพราะหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นพี่ณวัฒน์บอสณวัฒน์
ก็ถ้าอย่างนั้นก็เป็น Grand ครับก็กลับไปเป็น Grand อันนี้เป็น All Star All Star ก็คนทางบ้านก็มีสิทธิ์ ร่วมในการตัดสินด้วยนะครับแต่ mechanic จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลัง
limit คนสมัครกี่คน
ตอนนี้อีเมลมาประมาณ 40-50 เมลนะก็เยอะอยู่ฮะเยอะอยู่
มีมงใหญ่แกรนด์สแลมหรืออะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่ก็ผมยังไม่ค่อยได้อ่านฮะเนี่ยมันก็ไถกันมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็วิ่งกันมาเนี่ยอันนี้คือใบสมัครที่เขาโหลดเข้ามาให้พิจารณา เนี่ย นี่ตอบไปแล้วนะที่จะตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ยยังไม่ได้ตอบอีกบานเลย เนี่ยเยอะมากๆ
นะครับถ้าเกิน100 คนนี่มีการเลือก
ไม่ เอาแค่ประมาณ 70-80 คนพอฮะ
งั้นคือตอนนี้ก็คือใครสมัครก่อนก็คือจะได้ก่อน
ใช่เลย เกิน
ถ้า
หรือคัดยังไงครับ
ก็ ไม่เราไม่คัดครับถ้าเราพอใจแล้วก็หยุดแค่นั้นเลย
อ๋อ คือเปิดตั้งแต่วันนี้
นี่มีคนเขา register จนเสร็จแล้วนะก็มีนะแต่เรายังไม่เปิดตัวเท่านั้นแหละ
ในไทยเหรอครับพี่วัดในไทยเหรอ
มีคนต่างชาติเยอะครับ แล้วก็มีพวก Universe ที่เพิ่งลงไปก็อยากกลับมาก็มีอย่างเงี้ย ก็มีเพิ่งลงไปก็ถือว่า มาเที่ยว มา enjoy เพื่อนฝูงแล้วก็มารับประสบการณ์ที่แบบ ได้ส่งได้แสง ได้ follower แล้วก็ได้มาทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำจริงๆอีกสักครั้งหนึ่งไหมแล้วถ้าฟลุกขึ้นมาเกิดมันดังจริงๆอ่ะ ถูกไหมล่ะมันอาจจะดังมากๆก็ได้นะถ้าเกิดใครได้หนึ่งสมัยแล้วอ่ะ ฐานแฟนคลับมันเยอะขึ้นอ่ะเอามาลุ้นสมัยที่สองอ่ะมันจะกลายเป็น <coughs> กองทัพนะฮะที่มาลุ้นกันแล้วก็เกิดได้สองแล้วอ่ะสมมุติถ้าลุ้นอันที่สามเนี่ยโหรับรอง ต้อง impact แล้วฮะ
อย่างที่มันมีสักประมาณกี่คน
คุณเพิ่มกลับยังครับ
อ๋อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขา confirm เพราะว่าเราขออะไรไปตามที่เราต้องการก่อนขอ bio ขอโครงการขอสิ่งที่คุณทำให้สังคมขอเวทีที่คุณประกวด อะไรเงี้ยขอรูปหน้าตรงขอรูปเต็มตัวส่งกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วถึงพิจารณาให้ นะฮะแล้วก็ขอ statement ด้วยนะฮะ
ดูบัญชีก่อน
บัญชี